ซีรีส์ใหม่หลิวอี้เฟยลือประกบคู่เซียวจ้านในซีรีส์ Changling เทพสงครามสองชาติภพ เมื่อเร็วๆนี้ชาวเน็ตบางคนแจ้งข่าวว่าตัวเอกของซีรีส์เรื่อง Changling เทพสงครามสองชาติภพได้รับการตัดสินแล้ว พวกเขาคือหลิวอี้เฟยและเซียวจ้าน ทันทีที่มีข่าวลือนี้ออกมา ก็ทำให้เกิดการอภิปรายอย่างเผ็ดร้อนในหมู่ชาวเน็ตในทันที Changling เทพสงครามสองชาติภพเป็นละครศิลปะการต่อสู้ที่มีนางเอกเป็นตัวละครหลัก ได้เปิดเผยเมื่อนานมาแล้วว่าละครเรื่องนี้จะนำแสดงโดยหลิวอี้เฟยหลังจากถ่ายทำละครเรื่องสามบุปผาลิขิตฝันเสร็จสิ้น ส่วนตัวเอกชายยังอยู่ในขั้นตอนการคัดเลือก แต่ก็มีกระแสข่าวลือมาเรื่อยๆ ตั้งแต่เฉินเจ๋อหย่วน ลู่หาน หยางหยาง หวังอี้ป๋อ จางอี้ชิง อู๋เหล่ย เฉิน เหว่ยถิง และล่าสุดได้มีการเปิดเผยว่าตัวเอกชายคือเซียวจ้าน ซึ่งทำให้หลายคนต่างตกใจและทำให้บางคนรู้สึกว่าไม่น่าเป็นไปได้ เนื่องจากความดังของเซียวจ้านอยู่ในอันดับต้นๆในตอนนี้ และเขาสามารถเล่นละคร S บวกคนเดียวได้ หากเขาแสดงใน Changling เทพสงครามสองชาติภพ ตัวเอกชายจะไม่ค่อยมีฉากในนั้น อย่างไรก็ตามยังมีชาวเน็ตบางคนที่คิดบวกเกี่ยวกับการร่วมมือกันครั้งนี้ ซึ่งทั้งคู่เป็นตัวแทนของความดูดีและความงาม และทั้งสองยังไม่เคยทำงานร่วมกันมาก่อน ดังนั้นจึงอาจทำให้ผู้ชมรู้สึกสดชื่น โดยซีรีส์กำลังภายในเรื่อง Changling เทพสงครามสองชาติภพ ดัดแปลงจากนิยายของหลงจิ่ว ผลิตโดยไอฉีอี้ ละครเรื่องนี้ได้รับการจัดอันดับ S บวกโดยไอฉีอี้ เป็นเรื่องราวของเย่ Changling ผู้ได้รับสมญานามว่าเป็นเทพสงครามผู้ยิ่งใหญ่ แต่กลับถูกคนที่ไว้ใจวางแผนลอบสังหาร หญิงสาวฟื้นตัวขึ้นมาอีกครั้ง เธอก็กลับมาแก้แค้นคนทรยศ สำหรับคุณคิดว่าหนุ่มหล่อคนไหนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพระเอกเรื่องนี้ แต่จะเป็นใครนั้นเรามารอติดตามผลงานของหลิวอี้เฟยกันเรื่อยๆดีกว่านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ